สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับคำใบ้ใหม่ที่มันอาจจะเชื่อมโยงกับวันพีชอดีตแล้วก็ตอนจบของเรื่องละมันเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงไปสู่สงครามสุดท้าย แล้วก็เหตุผลในการต่อสู้แล้วก็ในตอนสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะมีคนที่ตายและแบบนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าในตอนนี้ก็จะมีคนสังเกตเห็นนะว่าวันพีชในปัจจุบันเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับการ์ตูนเรื่องหนึ่งในอดีต ซึ่งมันมีทั้งเวอร์ชันมังงะและก็แอนิเมชันโดยที่เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่านาอุซิกะ of the Valley of the Wild โดยที่หลายๆคนก็คงจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่เคยเหมือนกันเพราะมันเนี่ยฉายในปี 1984 ซึ่งในตอนนั้นเองผมนั้นก็ยังไม่เกิดเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องราวของเรื่องนี้เนี่ยหลังจากที่วันพีชในตอนนี้ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวในอดีตออกมานะฮะ เรื่องราวของวันพีชและก็อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้มีความคล้ายกันหลายอย่างละมันนะฮะ ก็มีความเหมือนกันหลายจุดจนไม่น่าสนใจนะว่าจาโนดะเนี่ยจะได้แอนิเมชันเรื่องนี้นั้นเป็นต้นแบบหรือไม่ เพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยคือเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่อารยธรรมนั้นล่มสลายนะฮะ และในโลกปัจจุบันเนี่ยมันปกคลุมไปด้วยผืนป่าที่มีพิษ แล้วก็มีแมลงยักษ์ที่อยู่ที่นั่นเต็มไปหมด ซึ่งถ้าเกิดว่าจะเปรียบกับโลกวันพีชเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าโลกวันพีชมันคือโลกหลังการล่มสลายที่ในอดีตเนี่ยมันมีวิทยาการที่มันล้ำหน้า แต่ในตอนนี้มันก็ได้จมน้ำไปแล้วในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเจ้าทะเลที่เป็นสัตว์ยักษ์มากมายใช่ไหมฮะ ซึ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องราวแรกที่มันคล้ายกันและเรื่องที่2เนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวยักษ์โบราณที่ในเรื่องนาอุซิกะมันมียักษ์เปลวเพลิงที่เป็นอาวุธโบราณทำลายล้าง ซึ่งในเรื่องวันพีชเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธโบราณยักษ์โบราณเอเมดแล้วก็มาเธอร์เฟมที่เป็นพลังงานให้กับอาวุธโบราณอีกด้วย และ2เรื่องนี้ที่มันเหมือนกันเนี่ยนั่นคือคนในปัจจุบันนะฮะพยายามจะฟื้นคืนอาวุธโบราณในการทำลายล้างนี่มาเหมือนกัน และในโลกวันพีชเนี่ยในภาคเอลบาฟก่อนหน้านี้นี่ก็จะเป็นบันทึกฮาเล่ใช่ไหมฮะส่วนในนาอุซึกะเนี่ยก็จะมีภาพยักษ์ไฟโบราณที่มันกำลังพ่นไฟใส่ตึก ซึ่งในบันทึกฮาเล่ก็จะได้เห็นว่าโลกแรกเนี่ยมันมีตึกแล้วก็งูยักษ์แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับเปลวไฟที่มนุษย์นั้นไม่ควรเข้าไปยุ่งอะไรแบบนี้อีกด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราได้เห็นนะว่า2เรื่องนี้เนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตและก็ปัจจุบัน มันมีความเหมือนกันและก็คล้ายกันเป็นอย่างมาก และก็แน่นอนนะว่าอีกหนึ่งเรื่องราวที่มันเหมือนกันที่สุดเนี่ยนั่นก็คือในตอนท้ายมันมีสงครามและการต่อสู้เกิดขึ้น ซึ่งก็แน่นอนนะว่าในเรื่องวันพีชในตอนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีสงครามใหญ่รัฐบาลโลก และในบันทึกฮาเล่เนี่ยก็ได้มีการบอกว่าชัดเจนว่ามันเนี่ยจะเป็นการต่อสู้กับปีศาจขนาดยักษ์ที่มันได้ถือเปลวไฟบางอย่างไว้ในมือใช่ไหมฮะ ส่วนเรื่องนาอุซิกาเนี่ยก็จะเป็นการสู้กับยักษ์ไฟขนาดยักษ์เหมือนกัน และเรื่องที่มันน่าสนใจที่สุดเนี่ย นั่นคือนาอุซิกะคือคนตามคำทำนายที่บอกนะว่าเขานั้นคือผู้ปลดปล่อยใส่ชุดสีน้ำเงินและเดินอยู่ในท้องทุ่ง ซึ่งมันนั้นเป็นเหมือนกับเรื่องราวที่ลูฟี่เนี่ยเขานั้นมีความสามารถของนิกะตามคำทำนายนะฮะที่ได้มีการบอกนะว่าเทพดวงอาทิตย์นิกะสักวันหนึ่งเขานั้นจะกลับมาและนิกะเขานั้นคือเทพแห่งการปลดปล่อยและเทพแห่งการทำลายล้าง ซึ่งหลังจากที่ฟังเรื่องราวพวกนี้นี่ก็จะมีโอกาสสูงมากที่มันเนี่ยจะมีโอกาสที่อาจารย์โนดะจะใช้การ์ตูนเรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าตอนจบวันพีชเนี่ยมันจะได้รับอิทธิพลมาจากการ์ตูนเรื่องนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเป็นจริงนั่นก็หมายความว่าตอนจบวันพีซเนี่ยมันก็อาจจะมีบางส่วนที่มันคล้ายกับการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้วันพีซเนี่ยก็จะได้มีการพูดถึงพลังผลปีศาจซึ่งมันแพ้น้ำทะเลนั่นก็พาน้ำทะเลเนี่ยเหมือนกับเป็นแม่ของธรรมชาติละมันนะฮะก็เกลียดผลปีศาจที่ไม่ได้มาตามธรรมชาติอะไรแบบนี้ซึ่งในเรื่องนาอุซิกะเนี่ยก็จะมีเรื่องราวความหมายการต่อสู้ของธรรมชาติเหมือนกัน แต่ว่าในตอนท้ายนาอุซึกะได้เสียสละตัวเองแล้วก็ตายลงนะฮะเพื่อคืนสมดุลให้กับธรรมชาติโดยที่หวังว่ามนุษย์และก็ธรรมชาติเนี่ยจะอยู่ร่วมกันได้โดยที่ไม่ทำลายกันซึ่งนี่ก็น่าสนใจนะว่าในโลกวันพีซเนี่ยมันจะหมายถึงการทำลายเรดไลน์ทำให้น้ำที่ท่วมนั้นหายไปแล้วก็ทำให้โลกวันพีซเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนกับในอดีตและแบบนี้หรือไม่ และถ้าเกิดนาอุซิกะตามคำทำนายที่เป็นผู้ปลดปล่อยนั้นตายลงเนี่ยนั่นก็อาจจะหมายความว่าในตอนสุดท้ายลูฟี่เขาน่าจะตายลงเหมือนกันก็เป็นได้เพราะว่าด้วยความที่ว่าตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยลูฟี่นั้นก็ฝืนใช้ร่างกายและใช้อายุขัยมาตลอดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในตอนสุดท้ายลูฟี่นั้นจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความตายนั้นเข้ามาหาเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องราวที่มันแปลกอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็แน่นอนนะว่านาอุซิกะเขานั้นฟื้นขึ้นมาในตอนท้ายเพราะฉะนั้นลูฟี่เขาน่าอาจจะฟื้นขึ้นมาในตอนท้ายเหมือนกันก็เป็นได้เพราะว่าก็อย่างที่อาจารย์โนดะนั้นเคยบอกไว้นะว่าเขาเนี่ยชอบไปมีงานปาร์ตี้หลังจากที่การต่อสู้นั้นจบลงมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนจบของเรื่องวันพีซมันก็อาจจะมีเรื่องราวความตายของลูฟี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วลูฟี่เนี่ยเขานั้นก็อาจจะไม่ตายอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ แล้วก็ในเรื่องอุซิกะมันก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆในโลกเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ reset โลกใบนี้นะฮะซึ่งพวกมันนั้นถูกสร้างมาจากมนุษย์โบราณที่มีวิทยาการที่มันล้ำหน้าในอดีตเพราะฉะนั้นในโลกวันพีซมันก็อาจจะเป็นเรื่องราวแบบนี้เหมือนกันและคนที่น่าสงสัยที่สุดเนี่ยนั่นก็คือท่านอิมที่เขาอาจจะถูกสร้างขึ้นมาและเขานะฮะก็อาจจะมีหน้าที่ในการ reset โลกใบนี้และแบบนี้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยน่าสนใจว่ามันนะฮะจะเป็นแรงบันดาลใจที่อาจารย์โอดะนำมาเขียนเรื่องราวในอดีตของวันพีซแล้วก็เรื่องราวในอนาคตหลังจากนี้หรือไม่ แล้วก็เรื่องราวในวันพีซแล้วก็ตอนจบเนี่ยมันจะเป็นไปตามเรื่องราวที่เราได้วิเคราะห์และก็ได้คุยกันไปในคลิปนี้หรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ